ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรา จะมาเก็บขากางเกงแล้วก็ลดปลายขากันนะครับ ปลายขาตัวนี้ข้างหนึ่ง ยี่สิบสอง นะครับ อีกข้าง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะแก้ให้เหลือ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตรงปลายขานะครับ ตรงส่วนอื่นไม่ค่อยแก้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเก็บเข่าเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ต้นขาโอเคปกตินะครับ คือลูกค้าค่อนข้างอวบนะครับ กางเกงก็ดูค่อนข้างจะตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ครับ ฝั่งที่เป็น ยี่สิบสอง นิ้วเราก็จะเก็บข้างละ อ่า นิ้วหนึ่งสี่นะครับ นิ้วหนึ่งกระเบียด ส่วนข้างที่เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วเราก็จะเก็บเข้าข้างละหนึ่งนิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ ขีดใช้ไม้บรรทัดตรงขีดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปโค้งขาอีกนะครับ กางเกงพวกนี้ถ้าใช้ไม้โค้งโค้งขาก็ จะใส่ไม่สบายนะครับ จะดูเป็นขาโก่งๆนะครับ ครับ อีกฝั่งหนึ่งที่เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วเราก็จะเอาเข้าข้างละหนึ่งนิ้วนะครับ ครับ วัดเข้าไปข้างละหนึ่งนิ้ว เสร็จแล้วก็ใช้ไม้บรรทัด วางแล้วก็ขีดเหมือนกันนะครับ แต่งให้สวยงามนะครับ ครับ ถ้าเราแก้ขากางเกงที่ มีมากกว่าข้างละหนึ่ง มากกว่าหนึ่งนิ้วนะครับ เราจะต้องแบ่งแก้เป็นสองข้างนะครับ อย่าเอาเข้าข้างเดียวนะครับ อาจจะมีอาการตึงรั้งได้นะครับ ครับ แล้วก็ เย็บเลยนะครับ ความถี่ห่างอยู่ที่สองนะครับ ครับ เย็บเก็บเข้ามาตรงถึง โคนขาแล้วก็วิ่งเส้นเดิมเลยนะครับ เป็นการย้ำความแข็งแรงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ขาก็จะใหญ่กว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเฉียงเขาเยอะกว่านะครับ เราจะต้องเบี่ยงขาออกแบบนี้ตลอดนะครับ ไม่งั้นเราจะพับปลายขาไม่ได้นะครับ ครับ ฝั่งด้านนอกเราก็เบี่ยงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เย็บเข้ามานะครับ ถ้าเราไม่เบี่ยงการเย็บนะครับ เราจะพับปลายขาไม่ได้นะครับ ปลายขาที่เรียวเล็กลงแบบนี้จะทำให้รั้งด้านในนะครับ พับไม่ได้ ครับ เราก็เก็บขึ้นมา เกือบๆถึงปากกระเป๋าเลยนะครับ เกือบๆถึงปากกระเป๋าล่างนะครับ ครับ ย้ำแล้วก็ตัดได้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เย็บเหมือนกันนะครับ เย็บจากปากกระเป๋าลงไปนะครับ ฝั่งนี้เขา ยี่สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเย็บต่ำกว่าปากกระเป๋านิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเก็บขาเล็ก นิดเดียวนะครับ ไม่งั้นขาอาจจะต่ำกว่า สิบเจ็ด นะครับ อาจจะใส่ไม่สบายนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็โพ้งตะเข็บทิ้งนะครับ ตะเข็บขานอกเราสามารถเผื่อไว้หนึ่งตีนผีนะครับ แต่ขาในก็อาจจะประมาณเกือบเกือบตีนผีนะครับ อย่าไว้ตะเข็บใหญ่นะครับ ขาในถ้าตะเข็บใหญ่อาจจะตึงรั้งได้นะครับ เราก็จะ ไว้สักครึ่งตีนผีนะครับ เราจะไม่ไว้ตะเข็บใหญ่นะครับสำหรับขาในนะครับ ขานอกนี่ เอาไว้ใหญ่ยังไงก็ได้นะครับ หนึ่งนิ้วก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับ แล้วก็โพงไว้สักครึ่งตีนผีก็ได้นะครับ ตรงยิ่งตรงใต้ขาใต้เป้ายิ่งต้องไว้เล็กนะครับ ไม่งั้นอาจจะตึงรั้งนะครับ สำหรับขานอกก็หนึ่งตีนผีไปเลยครับ ไม่มีปัญหานะครับ เผื่อให้ลูกค้านำไปแก้ออกได้ด้วยนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราจะ ทับคิ้วขานอกนะครับ การมุดทับคิ้วขานอกที่ขาใหญ่แบบนี้นะครับ ก็จะง่ายนะครับ ถ้า ขาที่เล็กกว่า สิบหก นิ้วนะครับ ก็สำหรับช่างมือใหม่ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นมือเก่าก็สามารถ ทับคิ้วได้ ถึง ปลาย ถึงปลายขา สิบห้า หรือ สิบสอง ก็พอทำได้นะครับ ครับ แหวกทับคิ้วไปจนสุดปลายขาเลยนะครับ ผ้าตัวนี้เป็น ผ้าสเปนเด็กนะครับ ค่อนข้างจะมีความยืดเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการเย็บก็จะต้อง ส่งผ้าไปข้างหน้านะครับ อย่าดึงนะครับ ไม่งั้น ขานอกอาจจะย้วยได้นะครับ การเย็บผ้าที่มีความยืดนะครับ อย่างผ้าวาเลนติโนก็เหมือนกันนะครับ เราจะต้อง ส่งผ้าไปด้านหน้านะครับ อย่าดึงผ้ามาด้านหลังนะครับ ตรงนี้มีจีบนิดหน่อยนะครับ ก็จะเลาะให้จีบหายไปนะครับ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการทับคิ้ว ลงไปจนถึงปลายขาเลยนะครับ ครับการทับคิ้วตัวนี้ห่างจาก ตะเข็บเย็บนะครับ ประมาณ หนึ่งทับสิบหกนะครับ ก็คือหนึ่งร่องตีนผีเท่านั้นนะครับ อย่า อย่าทับคิ้วใหญ่นะครับ งานจะไม่สวยนะครับ ผลักผ้าไปด้านหน้านะครับ อย่าดึงถอยหลังนะครับ ผ้าอาจจะยืดย้วยได้นะครับ ครับผลักไปด้านหน้าเรื่อยๆเลยนะครับ ครับย้ำแล้วก็ตัดได้นะครับ ต่อไปเราก็จะสอยปลายขานะครับ สอยปลายขาตัวนี้เราจะใช้จักรเข็มเดี่ยวตัวนี้สอยเลยนะครับ เราจะไม่สอยมืออีกนะครับ ครับเราพับแล้วก็พับกลับแบบนี้นะครับ นำปลายขาวางด้านล่างนะครับ แล้วตัวกางเกงอยู่ด้านบนนะครับ เราก็จะเย็บไปประมาณ สามถึงสี่ ฝีเข็มนะครับ ความถี่ห่างอยู่ที่ ความถี่ห่างอยู่ที่ สามจุดห้าถึงสี่ นะครับ เย็บไป สามถึงสี่ ฝีเข็มก็จะเลี้ยวเข้ามา เกี่ยวเอาตัวกางเกง ประมาณครึ่งฝีเข็มนะครับ ครับเกี่ยวเอาแค่เฉียวเอาผ้านะครับ อย่าเกี่ยวเยอะนะครับ ถ้าเกี่ยวเยอะอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ด้านนอกอาจจะไม่สวยนะครับ ตรงที่ผมหยุดแล้วก็เหยียบหนึ่งฝีเข็มนี่คือผม เกี่ยวเอาตัวกางเกงนะครับ เป็นการสอยชายนะครับ ครับเดี๋ยวทำให้ดูแค่นี้นะครับ อาจจะไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆ ครับงานที่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ลูกค้าตัวไม่สูงมากนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ